นะลูกนะโอ้ยลูกสุดที่รักของแม่ เฮ้ยเข้ามาตรงนี้ลูกกลิ้งมาอย่าทะนุถนอม กกแวะ ลูกแม่ต้องเจริญเติบโต โอ้ยโอ้ยมีอีกตัวโอ้ยมันมาจากไหนถึงจะงงๆแต่ก็เอามากกไว้โอ้ยลูกแม่
อ่ะเอาไปใบดิ <laughs> มันจะเอาไปบอกว่า
โอ้ยโอ้ยลูกกลมๆแบบนี้ลูกกูแน่นอนเอามานี่ มากกไว้ เจริญเติบโตนะลูก ทำไมกูคลอดมาสองใบมันเยอะขึ้นยังไงก็ไม่รู้วะ อาจจะงงๆแต่ว่าก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยว หน้าตามันไม่คุ้นเคยเท่าไหร่แต่คงจะใช่แหละเพราะมันกลมๆอะโกกไว้ อันนี้ทำไมมันดูแปลกๆมันดูทรงเบี้ยวๆแต่ก็ช่างมันเถอะ โกกไว้ โอ้โหไอ้ลูก ใบนี่กูคลอดมายังไงวะเนี่ยจิ๋มกูโบโบมาแล้ว แต่ก็ครอบไว้ โอ้โหจะเอาไปกกยังไงวะเนี่ย มันหนักเหลือเกินที่กูคลอดมาจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยจะหายละนี่กูคลอดจริงๆใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย